แชร์หน่อยนะคะทุกคนได้แบบว่าได้ยอดกระตุ้นขึ้นมานิดหนึ่งแล้วเราจะพูดคุยกันว่าเราจะคุยกันเรื่องอะไร เรื่องสัพเพเหระ
ออกไหม
เรื่อง อา อาจจะมีอะไรที่เป็นคุณภาพ หรือว่าอาจจะมีโปรโมชั่นดีๆสำหรับนางไทยนางสาวก็อาจเป็นไปได้
อืม
เอออาจถามทุกสิ่งความเป็นความ ของคุณของคุณเจ้ย นะคะว่าเป็นยังไงเล่นละครใกล้จะจบหรือยังใกล้จะปิดกล้องหรือยังแล้วเป็นไงบ้าง
ค่ะ
happy ending ดีไหมกับหมวดเคนอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะคืออันนี้คือพูดตะกุกตะกักนี่คือหมายถึง test ระบบอยู่ใช่ไหมคะ
อันนี้คือที่ฉัน test ระบบอันนี้ฉัน test ระบบที่ฉันไม่รู้เลยค่ะว่าคนดูเท่าไหร่แล้วแต่พวกคุณจะดูแต่ว่าถ้าคนอยากรู้ถ้าคนอยากรับรู้อยากเห็นอยากรู้อยากฟังอะไรก็แชร์ แชร์ไปให้เพื่อนๆได้รู้ทั่วๆกันไปนะคะ มามีแน่นอนมีแน่นอนมี มีแบบว่าเขาเขาบอกว่ามีอะไรวะไม่ได้ไม่ได้มาแจกแต่มีของดีๆของดีๆมาให้ สิ่งดีๆมาให้โปรโมชั่นดีๆมาให้
ใช่ ใช่ค่ะ
เออไม่ว่าจะเป็น อะไรก็แล้วแต่เราต้องมาเข้ามาเข้ามาฟังกันก่อนเข้ามาฟังกันก่อนตอนนี้ครบแล้วสามร้อยยี่สิบเจ็ดคนเยอะจังเลยเยอะจังเลยทุกคนค่ะน่ารักมาก
วิสามร้อยกว่าแล้ว เอาอย่างนี้เชื่อว่าหลายๆคนน่าจะ น่าจะแชร์ อย่าลืมแชร์ด้วยนะคะแล้วก็
แชร์
เช็คเสียงแล้วก็เช็คแสงให้พี่ต่ายพี่บอลลูนหน่อยว่าเป็นยังไงบ้าง
ใช้ได้ไหมแล้วก็ delay ไหมคะเสียง delay ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สัญญาณเป็นยังไงบ้างแสงเสียงสัญญาณเป็นยังไงบ้างคะ
ใช่ อ่าเป็นยังไงบ้างครับแจ้งกันมาได้บอกกันมาได้เลยนะคะเดี๋ยวทางที่
อะไรนะคะแอดมินว่าไงนะคะ
เสียงเบาเสียงเบา
เสียงเบาหมายถึงเสียงใครเบา
เสียงเบาเหรอคะ
เดี๋ยวปรับให้
โอเค
อ๋ออยู่ที่เทคนิคใช่ไหมคะ
เสียงเบานะคะ เสียงเบา
เสียงเราไม่ได้เบาใช่ไหมบอลลูน
ใช่ไม่ไม่เบาอันนี้อันนี้เรา เฮ้ยเธอเราจะดูคอมเมนต์ในอันนี้ดูยังไง
เดี๋ยวก่อน
อ๋อ
อ่าโอเคมาแล้ว
โอเคเดี๋ยวฉันจะได้ดูคอมเมนต์กันนะ สวัสดีอีกครั้งนะคะกับสามร้อยหกสิบแปดคนนะคะทุกคนค่ะสวัสดีค่ะพี่ต่ายอันนี้เดี๋ยวเราจะขออ่าน ตรงนี้ก่อนทักทายตรงนี้ก่อนแล้วเราก็จะเป็นทางการเลยเราก็จะเข้าอย่างเป็นทางการ
เราจะทักทายอย่างเป็นทางการก่อนไหม หรือยัง
ทางการของเราก็จะเป็นนะ ที่อ่านคอมเมนต์อ่านคอมเมนต์แล้วจ้าน้องอะไรนะจ๊ะเนี่ยน้องอะไรกับพี่บอลลูนเป็นคนอ่านคอมเมนต์
เอาเป็นว่าเดี๋ยวช่วงที่บอลลูน เป็นการ เช็ค
เช็ค
เสียง
น้องเบลซิกอีกมาแล้วน้องเบลซิกอีกของลุงบอลมาแล้วนะน้องเบลอ่ะพูดถึงแล้วนะก็ดีใจนะลูกนะปัด
แสง
เสียงเบาเหรอคะกระตุกค่ะเสียงเบากระตุกค่ะเบามากเลยค่ะ อัลโหล ได้ยินไหมคะ เป็นไงบ้างคะ
เสียงนี้แสงไม่ตก
เอาจริงเหรอ ตายแล้วลูก
เสียงเบาเบาทั้งคู่เลยไหมคะ
ลูกเพื่อนลูกเพื่อนตกใจ
เบาทั้งคู่เลยนะคะ คอมเมนต์พี่ต่ายกับพี่บอลลูนก่อนแล้วเราจะเช็ค เสียงให้สมบูรณ์ก่อนนะคะเราถึงจะทักทายทุกคนอย่างเป็นทางการเนาะ
งั้น นะฉันจะอย่างนี้ฮะเบาไหมคะถ้าหนีบจมูกนี่เบาไหมคะ
เดี๋ยว
จะหนีบจมูกเลยหรือให้หนีบปากนี้เลยอ่ะ เนี่ย
เดี๋ยวต้องขออนุญาตแล้วนะ
เธออย่างเงี้ย สวัสดีค่ะ
โอ้ย มันรุ่น
เป็นไงคะ ได้ยินไหมล่ะ
เดี๋ยว
หนีบปากนะ
อันนี้เราเราเราก็ได้ขออนุญาตขยับแล้วนะคะขยับ
สวัสดีค่ะ ได้ยินไหมคะทุกคนค่ะได้ยินไหมคะสวัสดีค่ะโอ้ปากแบบปากเปียกกับเปียกเรื่อง
ไว้ตรงกลาง เสียง
คิดถึงลุงบอลขอบคุณนะคะ
เนี่ยทุกคนยังไม่ลืมลุงบอลแล้วคิดดูว่าเราอ่ะห่างหายไลฟ์ไปกันนานขนาด
อู้นานมากนานมากค่ะ นานมากเลยนะคะคุณอรทัย
จำได้ไหมว่าไลฟ์ล่าสุดไลฟ์บรรยากาศอย่างนี้นานแค่ไหน
อ๋อ จำไม่ได้แต่ว่านานมาก
นานมากกี่เดือน
น่าจะเกือบสองเดือนได้เลยนะ
ใช่ไหม
อ่าน่าจะประมาณ
พี่ว่ามันสามเนี่ย
สองถึงสามเพราะตอนนั้นสินค้าเราหดหอยไปแล้ว แต่
คนหาย
เออหดหายหด
พูดอะไร
โอ๊ยพูดชอบพูดสับสนนะ
ดังไหมคะดังไหมดังขึ้นไหม
ดังไหมหรือว่าเราไม่เปิดไมค์
ดังขึ้นไหมชัดขึ้นไหม
ไมค์ก็เปิด
เสียงเสียงติดติดชัดชัดติดติดขัดขัดค่ะเบาค่ะ
เสียงติดติดแขัดขัดเบาๆเสียงกระตุกค่ะทุกคนค่ะช่วยคอมเมนต์มามาบอกทางแอดมินของเราด้วยนะคะ
อันนี้คือยังเบาอยู่เหรอ
เดี๋ยวพี่แอดมินกำลังแก้ไขปรับปรุงปัญหาตอนนี้คือเราจะพูดก่อนนะคะว่าอันนี้เป็นการไลฟ์ครั้งแรก ของเรานะคะ
หลังจากที่เราหายไปนาน
ใช่อาจจะมีติดขัดหรืออาจจะอะไรที่แบบ นะใช่ไหมพี่ต่ายเออ
ค่ะใช
เออปี่ขึ้นมา
เราก็จะพยายามแก้ไขและปรับปรุงนะคะอันนี้เป็นเป็นไลฟ์แรกจริงๆเป็นไลฟ์แรกจริงๆ
อ่าอันนี้เราเอาเสียงขึ้นสุดแล้วนะขึ้นเต็มที่แล้วนะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเรานิ้วไว้หรือเปล่ารบกวนดูให้แอดมินดูให้หน่อยค่ะ
ทุกคน
ของพี่บอลลูนดังยัง
ขอพี่บุญดังไหมคะดังไหมคะ ทุกคนค่ะ
อันนี้เสียงขึ้นมาเต็มที่แล้วอันนี้คือ
ทุกคน
ออกแล้วเข้าใหม่ ออกแล้วเข้าใหม่เหรอหรือยังไง
คนมาแบบว่า
กระตุกกระตุก
สมท
กระตุกนี่หมายถึงเป็นที่สัญญาณหรือเปล่าเอ่ย
หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์บาท
ของเราปกติ
ไลฟ์ใหม่ค่ะกระตุกค่ะ
เป็นที่สัญญาณใช่ไหม
อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวขอเข้า ขอเช็คนะ
โอเคมางั้นขออนุญาตนะคะ reset ใหม่เนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวเราเข้ามาดีกว่าขอบคุณมากเลย
ขอบคุณมากเลยขอบคุณเดี๋ยวเดี๋ยวเข้ามาใหม่เดี๋ยวเข้ามาใหม่นะคะเดี๋ยวเข้ามาใหม่นะจ๊ะ
สามร้อยกว่าคน สักครู่เดียวนะคะพักเบรกโฆษณาสักครู่เดียวนะคะทุกคน
เดี๋ยวเดี๋ยว
ตึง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 
โอเคมางั้นขออนุญาตนะคะ
เดี๋ยวถ้าติดนี้เดี๋ยวไปกดนี้ มันนี้กันใช่ปะ
เสียงมันกล้อง กล้อง เสียงมันไม่ได้ออกมา
ติดยัง